Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สำหรับทางมาวัดจำปาทองนะคะ ถนนบุรีรัมย์นางรอง ถนนหมายเลข 226 กิโลเมตรที่ 6 อยู่ตรงข้ามศูนย์เชฟโรเลตเลี้ยวขวาเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มสามเณรีจากโรงเรียนภัทรบพิตรมาอยู่กันที่วัดจำปาทองตำบลกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่เรามากันที่วัดนี้จุดเด่นของวัดนี้นะคะ ก็มีการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งมีนักเรียนจากที่ใกล้และที่ไกล มาเข้าค่ายกันที่นี่จำนวนมาก ซึ่งมีพระอธิการชาติชาย ชยันโต เป็นเจ้าวาดที่นี่และเป็นพระวิทยากรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับท่านให้มากขึ้นกันตามมาค่ะ
Sharing the moonlight to flow down her river. She asks you forgive her. Lips like sugar, sugar kisses. Lips like sugar, sugar kisses.
พระอาจารย์คะ วัดที่นี่ก่อตั้งเมื่อไหร่ มีจุดเด่นยังไง นิมนต์พระอาจารย์เล่าให้ผมฟังได้ไหมคะ
ไม่ทราบว่าลูกๆมาจากที่ไหนกันเนี่ย
โรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ
อ๋อภัทรบพิตร วัดที่นี่ก่อตั้งเมื่อก่อนพ.ศ. 2475 ซึ่งก่อตั้งโดยหลวงปู่รุ่นญาณวุฒโธซึ่งเป็นพระเกจินะเป็นพระที่ สร้างวัดแห่งนี้แต่ก่อนที่วัดแห่งนี้จะอยู่ตรงในหมู่บ้านกระสังเนี่ยเมื่อก่อนนี้วัดที่นี่อยู่นู้นทางออกไปตรงสี่แยกไดนาสตี้ตรงสี่แยกบ้านกระสังตรงที่มีขายกระเบื้องมีตลาดนัดคลองถมแต่ว่าเนื่องจากปีนั้นมัน เรียกว่า ทุกๆปีในน้ำท่วมมันอยู่ติดกับคลองติดกับห้วยก็เลยน้ำท่วมเวลาโยมจะไปวัดไปวาเนี่ย ต้องแจวเรือไปถ้าน้ำท่วมต้องแจวเรือไปแล้วก็วัดก็ลำบาก หลวงพ่อก็เลย เรียกว่าท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงอยากจะมีวัดที่สะดวกต่อการทำบุญก็เลย ท่านก็เลยมาสร้างวัดที่อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นที่ดินส่วนตัวของท่านซึ่งโยมพ่อโยมแม่ท่านได้แจกไว้ให้ท่านก็มาสร้างตรงนี้แล้วก็ซื้อเพิ่มเติม นะก็โยมถวายบ้างอะไรบ้างนะก็สร้างมาก็มีท่านนะเป็นรูปแรกนะหลวงปู่รุ่นญาณวุฒโธหลวงพ่อปื๊ด หลวงพ่อหลายๆรูปหลวงพ่อพุ่มแล้วก็มาหลวง นะพ่อแก้วกัลยาโนพระอาจารย์มหาสถิตสิริจันโทแล้วก็มาจนถึงพระอาจารย์เอง พระอธิการชาติชายมารับหน้าที่เมื่อปี 2550 แล้วก็พอมารับหน้าที่ตรงนี้ก็เลยว่าเอ๊ะพระอาจารย์มี ความคิดอยากจะทำวัดตรงนี้ให้ เป็นที่อบรมก็เลย ได้ ปรึกษากับทีมงานว่าจะจัดเป็นศูนย์อบรมคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็เริ่มจัดเมื่อปี 2550 แล้วก็มีนักเรียนจากโรงเรียน ทั้งที่ใกล้และที่ไกลเข้ามา ก่อนที่จะจัดก่อตั้งตรงนี้พระอาจารย์ก็ พูดถึงโบสถ์นิดหนึ่งโบสถ์วัดจำปาทองนี่สร้างเพิ่งเสร็จ เมื่อปี 2550 กว่าแล้ว53 54 แล้วก็ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตปี 2554 พระอาจารย์ก็เลยว่าโบสถ์เราเนี่ยหลายๆวัดพระอาจารย์ไปเห็นว่าเอ๊ะ โบสถ์ส่วนมากเนี่ยบางวัดเนี่ยสร้างให้นกพิราบอยู่ หมายถึง10 ล้านแต่นกพิราบอยู่ขี้เต็มเลยแต่ไม่มีการที่จะ พูดง่ายๆ ไม่มีกิจกรรมพระอาจารย์ก็เลยคิดว่าเรามาเปิดโบสถ์ดีกว่าหมายถึงว่าเปิดให้นักเรียนมาเข้าค่ายอบรมและได้ใช้สถานที่ตรงนี้ในอุโบสถได้มีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมและให้นักเรียนได้เห็นจิตรกรรมฝาผนังอะไรลักษณะนี้ก็มีกิจกรรมเรื่อยมาดีกว่าเราไปปิดโบสถ์ให้นกพิราบอยู่หรือปีหนึ่งปีหนึ่งใช้ กิจกรรมในโบสถ์ไม่เท่าไหร่ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้เช่นบวชปีหนึ่ง3 คน3รูปเนี้ย3 ครั้ง รับงานกฐิน4 ครั้ง 4-5 ครั้งต่อปีซึ่งมันไม่คุ้มกับเงิน 10-20 ล้านที่เราสร้างโบสถ์ไปพระอาจารย์ก็เลย มาดำเนินการกิจกรรมตรงนี้ ก่อนที่พระอาจารย์จะมาอยู่ตรงนี้พระอาจารย์ก็เคยทำงานร่วมกับพระมหาสมปองตาลปุตโตซึ่งปัจจุบันนี้ออกเรียกว่าธรรมะเดลิเวอรี่อยู่ที่กรุงเทพพระมหาสมปอง จัดงานเข้าค่ายเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันท่านเป็นพระนักบรรยายตามสถานที่ต่างๆนะไม่ได้เข้าค่ายแต่พระอาจารย์เนี่ยจะจัดเข้าค่ายด้วยอยู่กับนักเรียน3 วัน 2 คืนบ้าง2 วัน 1 คืนบ้างแล้วแต่ทางโรงเรียน จะนิมนต์หรือว่าจะมาติดต่อก็มีจากหลายโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพระครูโรงเรียนจตุราช หลายโรงเรียนโรงเรียนพระโคนชัยโรงเรียนแสลงโทนโรงเรียน หลายๆโรงเรียนจากอำเภอกระสังจากอำเภอแคนดงก็มาเข้าค่ายเยอะแยะมากมายกิจกรรมก็ เดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ให้เห็นต่อไปว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างซึ่ง ภาพพระอาจารย์ก็ได้บันทึกไว้ด้วยแล้วก็ มีหลายๆโรงเรียนเข้ามานะก็ พระอาจารย์ก็สืบทอดเจตนาว่าเราเป็นพระเนี่ยเราทำยังไง เราไม่ใช่ว่าบิณฑบาตแล้วก็ อยู่วัดอย่างเดียวเราก็ต้องมีกิจกรรมที่เราให้กับสังคมบ้างนี่ที่พระอาจารย์ทำเพราะฉะนั้นจุดเด่นตรงนี้ก็คือ มีญาติโยมเข้ามา ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็มีนักเรียนเข้ามาเข้าค่ายด้วย ก็มีจากหลายโรงเรียนลงก็รุ่นเราก็มีตั้งแต่ประถมโรงเรียนบ้านหนองค่ายโรงเรียนประถมอนุบาลพระอาจารย์ก็ไป อนุบาลตัวเล็กๆ พระอาจารย์ก็พยายามอบรมอนุบาลเล็กๆหัดให้เขากราบบางทีอนุบาลคุยกัน 4-5 นาทีก็หยอกกันพระอาจารย์ก็ต้องมีกุศโลบายเล่านิทานบ้างเล่าเรื่องผีบ้างผีตาโบอะไรเงี้ยเขาชอบ นะผีตาโบเนี่ยนะเขาจะชอบมากอะไรลักษณะแล้วก็ดึงเขาเข้ามา อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ วัดที่นี่ นะก็ เป็นพูดง่ายๆพยายามพระอาจารย์พยายามให้เขารู้จักในนามของศูนย์อบรมคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็พระอาจารย์ก็รับงานนอกสถานที่เช่นไปบรรยายโรงพยาบาลบุรีรัมย์โรงพยาบาลเอกชนบุรีรัมย์ โรงพยาบาลอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เขานิมนต์ไปก็ไปรับข้างนอกด้วยเหมือนกันเป็นการเผยแผ่เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลอะไรนี่จะรู้จักพระอาจารย์หรือนักเรียนในแถบจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะรู้จักพระอาจารย์ในนามพระอธิการชาติชายชยันโต นักเรียนจะรู้จักไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาราชภัฏพระอาจารย์ก็ไปบ่อย เทคนิคก็ไป ก็ไปหลายที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอสตึกก็ไป ไปหลายที่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็ทำหน้าที่ตรงนี้พยายามให้นักเรียนได้รู้จักคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็กิจกรรมที่พระอาจารย์ทำทั้งในวัดและ นอกวัดในวัดนี้พระอาจารย์จะดึง มีนักร้องประจำทีมงานด้วย คือธรรมคีตะในช่วงที่พระอาจารย์บรรยายแม่พระอาจารย์จะ ให้นักเรียนซึ่งเป็นน้องปุ๊กณัฐธิดาบันเทิงใจปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นม.4 โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมก็มาร้องเพลงในช่วงแม่
อืม
จะร้องเพลง ให้กับบรรดาแม่และครูฟังด้วยมีเพลงครูด้วยก็ดึงเยาวชนเข้ามาช่วยมีพี่เลี้ยงที่เป็นเยาวชนที่เขาว่างเว้นจากการเรียนเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็น
อืม
นักศึกษาจาก สารพัดช่างบ้างเทคนิคบ้างเขาก็มาช่วย นักเรียนจากโรงเรียนพระครูนี่เขา มาช่วยในส่วนตรงนี้เขามาช่วยเป็นพี่เลี้ยงเพราะว่ามีนักเรียนจากที่ต่างๆเข้ามาช่วยกันอาจจะเสิร์ฟน้ำอาจจะดูตักน้ำตักกับข้าวให้น้องๆในลักษณะอย่างนี้ นี่ก็เป็นกิจกรรมแล้วก็ดึงญาติโยมเข้ามามีส่วนร่วม ทำกับข้าวบ้างอะไรบ้างก็เป็น ที่พระอาจารย์ทำเพื่อจะให้ชุมชนเราได้มี เขาเรียกอะไรนะได้ทำงานร่วมกันเกิดความสมัครสมานสามัคคีพระพุทธเจ้าบอกว่าหมั่นประชุมกันเนืองนิดเจอกันบ่อยๆจะทำให้เราได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นดีกว่าเราห่างเหินกันแล้วก็ไป นินทาว่าร้ายกันเพราะฉะนั้นกิจกรรมดีๆพระอาจารย์ก็เลยสร้างสรรค์ขึ้นมาที่วัดจำปาทองนี้ใช้ชื่อว่าสื่อธรรมอิสระ แล้วก็มีโลโก้ ของพระอาจารย์ก็จะมีนกพิราบ นกพิราบนี่บ่งบอกถึงความอิสระเสรี แล้วก็นกพิราบนี่สมัยก่อนก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารถ้าเราเรียนเรื่องการสื่อสารนะจะมีผูกกระดาษไปกับ ขามันแล้วก็ให้บินไปในการสื่อสารสมัยก่อนเพราะฉะนั้นพระอาจารย์เปรียบเสมือนว่านกพิราบนี้เป็นตัวแทนของ ความอิสระแล้วก็สื่อสารคือธรรมะไปยังที่ต่างๆใช้คำว่าสื่อธรรมะพระอาจารย์คิดขึ้นเองว่าสื่อธรรมะอิสระอิสระมาจากอิสระไม่ขึ้นต่อองค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่ขึ้นตรงต่อพระพุทธเจ้า นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็เลยใช้ตรงนี้ขึ้นมา โลโก้มีดอกบัวอยู่ข้างๆดอกบัวหมายถึงดอกบัวที่เป็น เปรียบเสมือนดอกไม้ที่บริสุทธิ์นะยิ่งดอกบัวที่ยังไม่ได้บานคือดอกบัวภายในเกสรดอกบัวเนี่ยปิดบังไม่ให้อะไรเข้าไปเจือปนเพราะฉะนั้น ดอกบัว ก็เลยนิยมนำไปไหว้พระอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นเสมือน บางคนเหมือนสโมสร นักฟุตบอลอะไรพระอาจารย์ก็ เรา ทำยังไงล่ะเด็กนักเรียนส่วนมากมาอบรมก็เป็นวัยรุ่น เป็นเยาวชนเขาชอบในส่วนตรงนี้เราก็เห็นว่าเขาชอบในด้านนี้เราก็ เอา ไอเดียตรงนี้มาจัด เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ประยุกต์ใช้ในเขาเรียกว่าอะไรนะใน ยุคปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่ายุคปัจจุบันนี้เราจะไปตามเทศเนี่ยพระอาจารย์เทศสมัยก่อนในเทศญาติโยมทั้งหลาย <coughs> ไอไปด้วยพูดช้าไปด้วยลืมตาขึ้นมาคนหลับไปทั้งศาลา พระอาจารย์ก็เลยใช้ยุคใหม่ เอา อะไรที่ มันเป็นสมัยยุคปัจจุบันเช่นกำลังสไตล์กำลังดังเราก็เอาเข้ามาประยุกต์บางคนบอกทุกวันนี้ ลืมเรื่องประเพณีเก่าๆฮะเอ ฮะเอิงเอ้ยเนี่ยเด็กลืมไปพระอาจารย์ก็บอกเงี้ยเด็กทุกวันนี้ไปโอ้ กำลังสไตล์บุ๊บบุ๊บบุ๊บอะไรเนี่ยก็ไปเต้นขยโยกขยเยกกัน บางที ศิลปะวัฒนธรรมที่ดีก็ลืมไปจากเคยเคารพธงชาติประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยบางคนทุกวันนี้ลงไม่อย่างนั้นประเทศไทยบางทีไปแค่ขี้มูกบ้างแล้วก็ไปจี้เอวเพื่อนไอ้ชุยไอ้ชุย พอครูมองมายืนตรงนะเมื่อก่อนยืนตรงประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยพระอาจารย์ก็เลยต้องการที่จะไปปลูกฝังวัฒนธรรมที่มันมีอยู่ก่อนแล้วให้เขารู้จักรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามอย่างนี้เป็นต้น นี่พระอาจารย์ก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมา เอาละพระอาจารย์ก็พูดมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่รู้สึกว่าเยอะนะ ก็ไม่เป็นไรพระอาจารย์ก็พูดให้ฟังเพียงเท่านี้ก็เรามีอะไรจะถามเพิ่มเติมหรือจบแล้วพระอาจารย์บรรยายมาหมดแล้ว
ค่ะหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมแล้วก็พวกเราให้ ติดตามผลงานสื่อธรรมะอิสระได้ฝากนิดนึงใน YouTube พิมพ์ว่าสื่อธรรมะอิสระ หรือพระอาจารย์ไปบรรยายใน Facebook พิมพ์คำว่าชาติชายอิสระก็จะเจอพระอาจารย์อยู่ที่นั่น ก็สามารถติดตามได้พระอาจารย์กระจายธรรมะสู่โลกออนไลน์ทั่วทุกหนแห่งนะที่คนอยู่เราก็จะแทรกซึมเข้าไป เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็บรรยายทั้งในโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งใน สังคมข้างนอกด้วยทุกเพศทุกวัยพระอาจารย์ก็พยายามเข้าถึงทุกเพศทุกวัยให้มากยิ่งขึ้นก็ใช้คำว่าธรรมสวัสดีไว้เพียงนี้ธรรมสวัสดี
สวัสดีค่ะป้า
จ้ะ
คือว่าพวกหนูมาจากโรงเรียนพัทระนะคะ หนูจะถามป้าว่าป้ารู้จักวัดนี้มานานหรือยัง
ตั้งแต่เกิดจ้ะ
เออสัมภาษณ์เลย
แล้ววันนี้ป้ามาทำอะไรคะเนี่ย
ป้ามาตากข้าวฟัดข้าวจ้ะ
พวกหนูเคยได้ยินมาว่าวัดนี้มีหลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ป้าช่วยเล่าประวัติของหลวงปู่ให้พวกหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ป้าก็พอจะรู้มั่งสมัยที่ป้าเป็นเด็ก ป้าเคยมาเล่นวัดประจำ แล้วก็เคยเห็นหลวงปู่เดินตากฝนแล้วก็ไม่เปียก
เคยเห็นกับตาตัวเองเลยเหรอคะป้า
จ้ะ ท่านมาจากตลาดท่านลงรถมาท่านก็เดินฝนก็ไม่เปียก
อะไรนะ
เดี๋ยวป้าคะ ป้าคิดว่าวัดนี้จากอดีตและปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
แตกต่างกันมากเลยจ้ะแต่ก่อนมันเป็นศาลาไม้ ก็มีสองหลังแค่นี้แหละเดี๋ยวนี้มันยังมีหลายกุฏิหลายที่ รู้สึกเจริญกว่าเก่ามากเลย
เจริญจนมีไวไฟ
ใช่แต่ก่อนไม่มีโบสถ์เดี๋ยวนี้ยังมีโบสถ์ด้วย
เราก็ยัง มีไวไฟด้วยค่ะ
เราก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวัดมาฝากนะคะ คำแรกคำว่า temple แปลว่าวัดค่ะ
คำที่สองนะคะ novice แปลว่าสามเณรค่ะ
คำที่สาม มังแปลว่า นักบวชหรือพระ
คำที่สี่นะคะ bell แปลว่าระฆัง
She floats like a swan, grace on the water, lips like sugar.